ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะเรายังไม่ได้มีในส่วนของกฎกระทรวงนะคะของการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ดังนั้นเราก็เลยประยุกต์ใช้ในส่วนของเรื่องการอบรมของ ตัวการจำหน่ายสินค้าตัวของสถานที่จำหน่ายอาหารแทนนะคะ แต่ทั้งนี้เองนะคะ ในส่วนของเกณฑ์มาตรฐานเราก็จะมาใช้ตัวเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะแทนเท่านั้นนะคะ หลักการอื่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความรู้หลักการสุขาภิบาลอาหารนะคะ เรื่องของสุขวิทยาส่วนบุคคลอันนี้ต้องมีนะคะ เรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้ก็ให้เขาได้รู้นะคะ แล้วก็ฝึกหลักปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือล้างผักต่างๆ เพื่อให้เขามีความรู้ในการที่จะจัดบริการอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในที่หรือทางสาธารณะก็ตามนะคะ อันนี้เขาก็ต้องมีนะคะ เมื่อมีการอบรมเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีในเรื่องของทะเบียนการอบรมเหมือนกันนะคะ ก็จัดเก็บไว้นะคะ ในส่วนของทะเบียนการอบรมเนี่ยนะคะ ก็สามารถอิงจากในส่วนของระบบ Food Handler ของกรมอนามัยได้นะคะ เมื่อเรามีการกำหนดจัดการอบรมไปนะคะ แล้วก็ตัวข้อที่ ยี่สิบ นะคะ มาตรการที่ ห้า ของเรานะคะ ภายใต้ ห้า ปัจจัยนะคะ ก็คือสัตว์แมลงนำโรค สัตว์แมลงนำโรคตรงนี้เราดูอะไร เราดูเรื่องของการมีมาตรการป้องกันสัตว์แมลงนำโรคนะคะ ผู้ประกอบการแต่ละคนนะคะ มีมาตรการป้องกันอย่างไร เราก็สอบถามเขาได้เพื่อไม่ให้เกิดในเรื่องของการที่มีสัตว์แมลงนำโรคเกิดขึ้นนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ถ้าข้าวราดแกงเองนั้นนะคะ ก็ต้องมีการป้องกันเพื่อไม่ให้มีพวกหนูต่างๆมาวิ่งเล่นนะคะ หรืออาหารปรุงสำเร็จที่เขามาเตรียมไว้เพื่อให้บริการนะคะ ผู้ ผู้บริโภคก็ต้องดูว่ามีการปกปิดไหมนะคะ อย่างตรงนี้ตัวนี้เป็นอะไรนะ ไข่แมลงวันนะคะ เพราะว่าบางทีผู้ประกอบการเนี่ยเขาทำไว้นานนะคะ แล้วเขาเอามารอไว้สำหรับที่จะปรุงร้อนตอนที่ผู้บริโภคมาถูกไหมคะ เพราะนั้นเขาไม่มีการปกปิดนะคะ พวกแมลงสัตว์นำโรคต่างๆมันก็มานั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งข้าวผัดเป็นไงคะ บางเจ้านะคะ ไม่ผัดตรงนั้นน่ะ แต่ผัดจากที่บ้านมานะคะ ก็อาจจะมีเป็นไงคะ เห็นไหมคะ เห็บสุนัขนะคะ อันนี้นะคะ เมนูใหม่นะคะ เผื่อว่าผู้ประกอบการเอามาเสริมนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ อ่ะ ที่กล่าวมานะคะ ทั้ง ยี่สิบ ข้อนั้นนะคะ คือมาตรฐานในส่วนของการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะที่เป็นในเรื่องของตัวแผงอาหารนะคะ เราจับในส่วนของแผงอาหาร ถ้าเป็นสินค้าอื่นใดเนี่ย เราก็ดูหลักการปกติที่เขามาขออนุญาตกับเราในการที่จะขายของนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะ เราก็เอาแซม ยี่สิบ ข้อตรงนี้ไปจับนะคะ เขามีข้อไหนไม่มีข้อไหน อ่ะ เราก็ต้องดู เพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของที่หรือทางสาธารณะ บางร้านเขาก็ไม่ได้มีโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการถูกไหมคะ มันก็จะไม่มีในเรื่องของการใช้ช้อนกลาง อ่ะ นะคะ อันนี้ข้อนี้มันก็จะสามารถผ่านไปได้ แต่ถ้าหากว่าแผงไหนนะคะ เจ้าไหน เต็นท์ไหนที่เขามีการขายและมีโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการให้กับคนมานั่งทาน ก็ต้องดูข้อนี้ไปเพิ่มด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของแซนยี่สิบข้อนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมีในส่วนของที่มีการยกระดับขึ้น เพราะว่าหลายๆพื้นที่เองนั้นนะคะ จากที่เขามีการกำหนดเป็นจุดผ่อนผันแล้วให้แต่ละคนเนี่ยมาเร่ขาย อาจจะไม่ได้ตั้งประจำที่แต่ไปขายตามจุดต่างๆ ที่ทางเทศบาลกำหนดไว้นะคะ แต่ทีนี้ปุ๊บเมื่อไหร่นะคะที่เรามีการกำหนดจุดผ่อนผันแล้วกลายเป็นว่ามีการมาขายนะคะเป็นประจำเป็นปกติแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะในส่วนของเส้นถนนหรือที่หรือทางสาธารณะนั้นนะคะเราก็มีในส่วนของมาตรฐานแซนนะคะซึ่งมาตรฐานแซนตรงนี้นะคะเรายกระดับมาจากที่มีการพัฒนายกระดับเรื่องของอาหารริมหาดวิถีที่เป็น street food good health เคยได้ยินไหมคะ ไม่เคยเลยเงียบกริบนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวมีแอบมีคำถามว่าเอ๊ะถนนคนเดินตรงนี้อยู่ที่จังหวัดไหนนะชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวมีข้อคำถามเนาะเพราะว่าอาจารย์ตะหลิวบอกว่าเออช่วย ช่วยเรียกคะแนนให้หน่อยนะคะอ่านะคะเดี๋ยวไว้ตอนท้ายแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกท่านนะคะเลิก ช้าไปเนาะอ่ะนะคะทีนี้นะคะจะมาเข้าสู่ในส่วนของตัวการยกระดับในเรื่องของตัวอาหารริมหาดวิถีแล้วนะคะก่อนหน้านี้ในส่วนของสำนักเองนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนนะคะร่วมกับในส่วนของทางสสสนะคะที่ยกระดับอาหารริมหาดวิถีทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะสิบสองจังหวัดสิบสองเขตนะคะแต่ตอนนั้นยังไม่ถึงสิบสองเขตเนาะอ่านะคะแต่ก็มีสิบสองพื้นที่ดำเนินการนะคะเพราะว่าทางของอ่าถนนเยาวราชนะคะใครเคยไปถนนเยาวราชบ้างคะ เคยนะคะมีคนเคยไปด้วยนะคะตรงนั้นล่ะค่ะเป็นจุดที่นะคะบอกว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ ซี เอ็น เอ็น ยกย่องนะคะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า อ่า Amazing สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการในบ้านเรานะคะเพราะว่าอะไรเข้าถึงได้ง่ายสะดวกอาหารอร่อยนะคะ อร่อยไม่พอนะคะอ่าควันคนก็เยอะนะคะดังนั้นเราก็เลยต้องมีการจัดระเบียบเพื่อให้ ได้แบบว่า ซี เอ็น เอ็น บอกขนาดนี้แล้วนั้นนะคะแต่ความเป็นจริงบ้านเรามันไม่น่าจะถึงขั้นนั้นนะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเราก็เลยมาดูเรื่องของความเป็นระเบียบการมีส่วนร่วมนะคะของตัวเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะได้มาดูในเรื่องของการที่ทำยังไงนะคะให้การบริการที่อยู่ตรงถนนนั้นหรือถนนอาหารอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะมันได้มาตรฐานแล้วตัวนักท่องเที่ยวเองที่เขามาใช้บริการเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะคะอันนี้ก็เลยเป็นโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะพอเรามีโครงการตรงนี้นะคะเราก็ได้มีการกำหนดในส่วนของพื้นที่ที่จะเข้าร่วมว่าถ้าหากว่าเป็นอาหารริมหาดวิถีเนี่ย คุณจะต้องมีลักษณะอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแผงลอยจำหน่ายอาหารนะคะว่าตั้งนะคะอยู่ในไหนบ้างนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะแล้วขายในพวกของอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของราชการอนุญาต นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนิยามที่เราคัดเข้าในส่วนของพื้นที่ดำเนินงาน พอทีนี้นะคะเมื่อเราได้พื้นที่มาแล้วปุ๊บนะคะ ก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานที่เรากำหนดขึ้นนะคะ ภายใต้ตรงนี้ก็คือ สี่ มิติด้วยกันนะคะ มาตรฐานอาหารริมหาดวิถี สี่ มิติมีอะไรบ้างนะคะ มีทางด้านสุขภาพนะคะ เศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมนะคะ เรามองเป็นภาพขององค์รวมในการที่จะยกระดับนะคะภาพลักษณ์ของอาหารริมหาดวิถีไทยนั่นเองนะคะ โดยมีกลไกนะคะการพัฒนาร่วมกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีเรื่องของการผ่านเกณฑ์สี่มิตินะคะ มีในเรื่องของมาตรการนโยบายในระดับท้องถิ่น เพื่อที่จะให้เกิดเป็นอาหารถนนอาหารปลอดภัยในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีการขับเคลื่อนนะคะของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ อาจจะเป็นในรูปของตัวชมรมสมาคมนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความเข้มแข็งของผู้บริโภค ขออภัยค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของผู้ประกอบการ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เขาก็ทำให้ถนนอาหารริมหาดวิถีของเขานั้นนะคะ ไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งรัฐนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เล่าให้ฟังเรื่อยๆว่าที่ไหนนะคะที่เขาทำแล้วมัน success มันอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งรัฐ แต่รัฐเองนั้นก็ support นะคะ เสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้เขาได้คงต่อในส่วนของการให้บริการตรงนี้นะคะ ภายใต้นะคะในส่วนของการพัฒนาและยกระดับอาหารริมหาดวิถีเรามีสี่มิติด้วยกัน ในสี่มิตินี้นะคะเราแบ่งนะคะรวมแล้วนะคะหนึ่งร้อยคะแนน ในหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยแบ่งออกเป็นด้านของสุขภาพมากที่สุดคือเจ็ดสิบคะแนนนะคะ ถัดลงมาก็คือมิติเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมจะอยู่ที่มิติละสิบคะแนนนะคะ ในส่วนของการที่จะประเมินแล้วผ่านนั้นนะคะ เราก็ยังแบ่งเลเวลออกเป็นสามระดับนะคะ ในสามระดับนะคะ ถ้าเป็นสองคะแนนนะคะ สองช่วงคะแนนไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า หรือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ตรงนี้จะได้ในส่วนของมาตรฐานที่เป็น SAN นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น SAN Plus ที่เราปรับใหม่นั้นนะคะ ก็ต้องมีคะแนนถึง แปดสิบ คะแนนขึ้นไปด้วยกันนะคะ แล้วทีนี้นะคะในส่วนของตัวแต่ละเกณฑ์ล่ะ อ่า แต่ละเกณฑ์เรามีการแยกย่อยยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของมิติสุขภาพมีสี่ข้อนะคะ มิติเศรษฐกิจมีหกข้อนะคะ มิติสังคมมีสี่ข้อ และวัฒนธรรมค่ะ มีสองข้อนะคะ เราก็มาดูในส่วนของข้อกำหนดทางด้านสุขาภิบาลอาหารเนาะ ที่เราบอกว่าต้องผ่านทุกข้อในการผ่านทุกข้อนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการให้ลำดับคะแนนอยู่นะคะ มาดูในส่วนของข้อแรกกันก่อน ข้อแรกอย่างที่เราบอกไปว่าหน่วยงานราชการท้องถิ่นเองนั้นนะคะ ก็จะต้องมีการอนุญาตประกอบกิจการนะคะ ให้กับแผงจำหน่ายนั้นนะคะ โดยที่เองก็ต้องมีเรื่องของการกำหนดเป็นจุดผ่อนผันด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดเป็นจุดผ่อนผันเราอนุญาตให้เขาไปขายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่เป็นที่สาธารณะที่กำหนดเป็นจุดผ่อนผันให้เขาไปขายนะคะมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ห้ามขายไปเองนะคะดังนั้นก็ต้องดูตรงนี้นะคะพอดูเสร็จปุ๊บนะคะข้อที่สองนะคะจากแซนยี่สิบข้อเมื่อกี้นั่นแหละค่ะเราก็จะมาดูว่าแผงจำหน่ายอาหารที่อยู่ในอาหารริมหวานวิถีนั้นๆนะคะมีกี่แผงล่ะนะคะมีกี่แผงแล้วทุกแผงนะคะผ่านแซนไหมนะคะผ่านแซนเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีการตรวจทางด้านชีวภาพเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ตรงชีวภาพเองนั้นนะคะเราก็จะดูในหลักการในเรื่องของการเป็นการเฝ้าระวังทางด้านชีวภาพนะคะ สามารถที่จะเขาเรียกว่า ตรวจนะคะตามประเภทของการจำหน่ายของแผงอาหารนั้นๆได้เลยนะคะเพราะว่าบางแผงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่ามีตัวปัจจัยนะคะที่ทำให้เราตรวจทางด้านโคลิฟอร์มแบคทีเรียได้ครบถ้วนนะคะเราก็ตรวจตามในส่วนของ เขาเรียกว่า ความเสี่ยงแล้วก็ประเภทของการจำหน่ายอาหารในแผงนั้นๆแทนนะคะถัดมาตัวที่สามนะคะก็ต้องมีเพิ่มในเรื่องของการอบรมผู้สัมผัสอาหารนะคะแผงทุกแผงที่มีการจำหน่ายอาหารก็ต้องให้เขามาอบรมนะคะอบรมแล้วเนี่ยเราอบรมหมดไหมถ้าไม่หมดนะคะมันก็จะมีเลเวลของคะแนนให้อีกครั้งนะคะก็ต้องดูไปนะคะว่าเราอบรมครบไหมถ้าครบก็เจ็ดคะแนนนะคะก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะแต่ถ้าไม่ถึงนะคะก็จะลดหลั่นกันมานะคะแล้วก็เพิ่มนะคะเวลาที่มีการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะนะคะเรื่องของการ จำหน่ายเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นการห้ามอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องของบุหรี่ด้วยนะคะอันนี้นะคะอย่างพื้นที่นี้นะคะเป็นถนนคนเดินหลาดใหญ่นะคะที่ภูเก็ตนะคะถ้าใครเคยไปนะคะเขาก็จะมีการปิดเส้นถนนเนาะแล้วก็มีในส่วนของป้ายนะคะที่ห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่นะคะรวมถึงนะคะเรื่องของการไม่จำหน่ายเรื่องของพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเขาก็จะมีป้ายไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะถ้าหากว่าจะมีการดำเนินการก็ต้องให้ผู้ประกอบการนั้นๆนะคะไปดูก่อนว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเขาให้ทำได้ไหมนะคะถ้าทำไม่ได้หรือให้ทำได้ก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะตัวถัดมานะคะข้อที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของการไม่ใช้ภาชนะโฟมในการบรรจุอาหารเน้นอะไรคะสร้างอัตลักษณ์ของตัวภาชนะในพื้นที่เนาะก็จะใช้นะคะภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก หลายๆพื้นที่ใช้แบบใช้แล้วทิ้งก็จะเป็นพวกชานอ้อยพวกกระดาษบ้างนะคะหรือเป็นพวกใบไม้ใบตองต่างๆนะคะที่สามารถเอามาทดแทนในส่วนของโฟมได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูว่าในพื้นที่ของเรามีการร่วมรณรงค์ในเรื่องของ no foam หรือไม่นะคะ ถัดมาในเรื่องของการใช้ช้อนกลางนะคะการบริการช้อนกลางตรงนี้นะคะกรณีที่นะคะในพื้นที่ถนนอาหารริมหวายวิถีนั้นมีการให้บริการโต๊ะเก้าอี้สำหรับการนั่งรับประทานนะคะก็ต้องมีในเรื่องของบริการช้อนกลางด้วยนะคะ ที่ที่เห็นชัดนะคะก็จะมีในส่วนของตลาดประมงท่าเรือพีนะคะที่ชลบุรี ตรงเส้นนะคะถนนตรงกลางที่เขาให้เดินเนี่ยนะคะเขาก็ยังวางในส่วนของโต๊ะรับประทานไว้ด้วยนะคะอันนี้ถ้าใครเคยไปนะคะหรือยังไม่เคยไปนะมีโอกาสแวะไปได้นะคะเพื่อไปดูว่าการให้บริการอาหารริมบาทวิถีเนี่ยนะคะทั้งเส้นถนนนะคะไปชิมอาหารทะเลตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างให้บริการแบบไหนนะคะตัวถัดมาในเรื่องของการจัดบริการส้วมส้วมสะอาดส้วมสะอาดตรงนี้ดูอะไรบ้างนะคะส้วมสะอาดอาจจะดูในเรื่องของการมีส้วมที่ตั้งประจำที่นะคะบางถนนอาหารริมบาทวิถีมีการตั้งประจำที่บางถนนมีการใช้รถสุขาเคลื่อนที่นะคะบางถนนใช้ในส่วนของอาคารของรัฐนะคะหรืออาคารของเอกชนในการให้บริการตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะคะในส่วนของรัฐของเอกชนมันก็อาจจะเป็นการพูดคุยกันของผู้ประกอบการหรือเจ้าหน้าที่ร่วมด้วยในการที่จะขอใช้บริการนะคะอย่างข้างๆเป็น มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการพูดคุยกับทางมหาวิทยาลัยว่าตลอดระยะเวลาของการให้บริการตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนี้เราขอใช้บริการในส่วนของห้องน้ำ ของทางมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นลักษณะของอะไรคะให้บริการในภาคของเอกชนที่มีการจัดเก็บ ค่าบริการก็ได้นะคะแต่ถ้าหากไม่มีเนี่ยแล้วเราอยากจะยกระดับพัฒนาเราก็ดูว่าองค์ประกอบรอบข้างของการที่จะให้มีส้วมได้นั้นเราสามารถทำได้ยังไงบ้างนะคะรถสุขาเคลื่อนที่นะคะเทศบาลทุกเทศบาลมีไหมคะ ไม่มีเนาะอาจจะไม่มีทุกๆเทศบาลนะคะเราก็อาศัยอาคารพาณิชย์ข้างๆต่างๆนะคะในการพูดคุยให้เขาสามารถที่จะจัดบริการตรงนี้ให้ได้หรือไม่นะคะ ตัวถัดมานะคะ ในเรื่องของการเก็บรับรองมูลฝอยต่างๆนะคะอย่างที่เล่ากันไปตั้งแต่เบื้องต้นถ้าหากเป็นเส้นถนนจริงๆก็จะมีการให้บริการแบบที่เป็นการคัดแยกนะคะอย่างทางเหนือของเราเทศบาลเมืองน่านใช่ไหมคะของภูมินทร์มีใครไปบ้างแล้วไหมคะ ยังไม่ถึง ลำพูนลำปาง อ่านะคะก็จะมีในเรื่องของการให้บริการเหมือนกันเรื่องของการคัดแยกขยะแต่ละประเภทนะคะเทศบาลก็จะมีการจัดไว้แต่ของเทศบาลอ่าของที่เมืองน่านนั้นนะคะเขาก็จะมีอาสาสมัครที่มา ร่วมคัดแยกขยะให้แต่ละประเภทนะคะอันนี้ก็สามารถดำเนินการได้หรือบางแผงนะคะบางถนนเส้นถนนเขาก็ให้แต่ละแผงเนี่ยนะคะรับฝากขยะไปเลยนะคะอย่างในส่วนของอ่าถนนคนเดินนะคะอ่าในส่วนของรื่นรมที่ตรังอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีจุดรับฝากนะคะขยะของแต่ละแผงไปเลยก็จะเป็นการช่วยเทศบาลในการที่จะจัดเก็บนะคะจัดแยกขยะให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะ ตัวถัดมาในเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะเป็นข้อที่สิบแล้วในส่วนของหมวดสุขภาพนะคะตัวเรื่องของการเฝ้าระวังเนี่ยเรามุ่งเน้นอะไรนะคะเราดูในเรื่องของความปลอดภัยอาหารน้ำน้ำแข็งนะคะเพราะว่าจากที่เรามีการทำโครงการตรงนี้นะคะมีการเก็บรวบรวมในส่วนของผลการเฝ้าระวังเนี่ยพบว่าน้ำแข็งบริโภคนะคะมีการปนเปื้อนมากที่สุดเลยนะคะดังนั้นนะคะเราก็เลยมองว่าในเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะในถนนอาหารริมหมายวิถีที่มีการยกระดับไปด้วยกันนะคะก็จะต้องเฝ้าระวังตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็ confirm ในส่วนของที่มาด้วยนะคะว่าปลอดภัยนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะก็จะมีในเรื่องของการตรวจเพิ่มนะคะพวกสารปนเปื้อนในอาหารด้วยนะคะสารปนเปื้อนในอาหารนะคะที่เราตรวจก็จะมีพวก ฟอร์มาลีนบอแรกกันราฟอกขาวหรืออาจจะรวมไปถึงในส่วนของพวกสารโพล่าในน้ำมันทอดซ้ำเพราะว่าส่วนใหญ่ถนนอาหารเนี่ยนะคะเรื่องของทอดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเราก็เพิ่มในเรื่องของการตรวจสารโพล่าไปด้วยแล้วก็มีในเรื่องของตัวตรวจยาฆ่าแมลงในผักผลไม้เพราะว่าเรามีหนึ่งข้อในเรื่องของการที่ สนับสนุนในเชิงของการ กินผักปลอดภัยนะคะเราก็เลยดูในเรื่องของการกำหนดให้มีแผงจำหน่ายพวกผักปลอดภัยในพื้นที่ด้วยก็อาจจะตรวจในเรื่องของตัว สารเคมีปนเปื้อนในผักไปด้วยนะคะ ในเรื่องของการสุ่มเฝ้าระวังเองนั้นนะคะถ้าเป็นเรื่องของน้ำแข็งเนี่ยนะคะให้เฝ้าระวังอย่างน้อยสองครั้งต่อปีนะคะถ้าไม่ถึงเราก็ลดหลั่นคะแนนลงมานะคะแล้วเมื่อเฝ้าไปแล้วนั้นก็ต้องดูว่าผลมันพบการปนเปื้อนไหมถ้าไม่พบการปนเปื้อนนะคะก็ได้คะแนนเต็มไปแต่ถ้าพบเนี่ยพบแบบไหนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีคะแนนให้นะคะที่แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันกับในเรื่องของการเฝ้าระวังถ้าเป็นพวกสารเคมีปนเปื้อนในอาหารเนี่ยนะคะเราทำอย่างน้อยทุกหกเดือนเนาะเป็นรอบๆของปีงบประมาณนะคะแล้วเรามีการเฝ้าเนี่ยครบทั้งสี่สารไหมถ้าไม่ครบล่ะนะคะก็จะคะแนนลดหลั่นกันลงมานะคะเมื่อมีการตรวจมีการ วัดสารไปนะคะก็ต้องมาดูผลเหมือนกันนะคะว่าผลมันครบหรือเปล่าถ้ามันน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีคะแนนที่ให้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ในส่วนของมิติสุขภาพนะคะเห็นไหมคะว่าเราบอกว่าต้องผ่านทุกข้อก็จริงแต่ในทุกข้อนั้นเองนะคะเราก็มีค่าคะแนนที่ลดหลั่นกันไปเพื่อให้มองเห็นว่าบางพื้นที่บางถนนอาหารริมหมายวิถีอาจจะยังต้องมีการพัฒนาต่อยอดในบางจุดใช่ไหมคะมันไม่สามารถที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในทุกจุดนั่นเองนะคะตัวถัดมามิติที่สองมาดูในเรื่องของมิติเศรษฐกิจนะคะมิติเศรษฐกิจตรงนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะคะเราดูทั้งเรื่องของราคาอ่ะราคาเนี่ยนะคะมีการติดป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนไหมนะคะรายการเมนูอาหารเราดูเรื่องของการมีสองภาษานะคะเพื่อที่จะเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของภาษาอังกฤษภาษาจีนต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดทำได้นะคะเพื่อที่จะได้บอกเล่านะคะว่าอาหารของเรามีอะไรบ้างนะคะอ่านะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะ การรวมกลุ่มเพราะว่าเราอยากให้ตัวผู้ประกอบการที่เขามาขายในพื้นที่ถนนอาหารริมหวายวิถีนั้นนะคะ เกิดเป็นในส่วนของคณะทำงานเป็นชมรมเป็นสมาคมที่เขาจะขับเคลื่อนต่อในส่วนของอาหารในพื้นที่นะคะ เรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าหาก เขาสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ถนนอาหารของเขาได้นะคะ มันก็จะทำให้การันตีในเรื่องของการเข้ามาใช้บริการของนักท่องเที่ยวจากทุกๆภาคส่วนนั่นเองนะคะ ที่จะมาใช้บริการนะคะ ตัวถัดมานะคะในเรื่องของการมีป้ายชื่อนะคะ ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ มีละมีรายการที่สองภาษาแล้วป้ายชื่อก็เพิ่มเป็นสองภาษาได้นะคะอ่านะคะ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัวคะแนนให้ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การจัดโซนนิ่งนะคะ เพราะว่าบางทีเราเอาแผงอาหารนะคะ ที่มีควันขโมงโฉงเฉงไปไว้ในส่วนใกล้ๆกับอะไรคะ ร้านขายพวกผ้าพวกเสื้อต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดข้อร้องเรียนกันเกิดขึ้นได้นะคะ การจัดโซนนิ่งก็สำคัญนะคะ เพื่อที่เขาได้เดินเป็นสัดส่วนนั่นเองนะคะ ตัวถัดมานะคะ มิติที่สามนะคะ เป็นมิติทางด้านสังคม มิติตรงนี้ดูอะไรนะคะ ดูในเรื่อง ดูในเรื่องของการจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ถ้าใครอยากจะมองเห็นชัดเจนเนาะ ที่ถนนคนเดินซอกกราวบุรีรัมย์นะคะ เส้นตรงกลาง อ่า เขาจะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชนค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของเขา หรือในส่วนของพวก อ่า ผ้านะคะ พวกของอุปกรณ์ที่เป็น อ่า ทาง ฝีมือต่างๆนะคะ พวกโฮมเมดต่างๆเนี่ย เขาก็นำมาขายในพื้นที่ถนนนะคะ เราก็เป็นการส่งเสริมไปในตัวเหมือนกัน เพื่อให้เกิดความหลากหลายของการจำหน่ายสินค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการมีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ หลายๆถนนเองนั้นนะคะ ก็มีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่เทศบาลเมืองประจวบนะคะ เขาจะเป็นเทศ อ่า เป็นถนนที่อยู่นะคะ ตรงชาย ของเมืองสามอ่าวนะคะอ่าตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวด้วย เขาก็อาศัยจุดนั้นนะคะในการให้บริการนั่นเองนะคะ เรื่องของการมีระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าอุปกรณ์ในการดับเพลิงต่างๆนั้นนะคะ ก็ต้องมีด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรถนนนะคะอาหารริมหวายวิถีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีการใช้ในเรื่องของสายไฟต่างๆนะคะ ที่ระยงระยางนะคะ อาจจะมีการสะดุดหกล้มหรือการรั่วไหลแล้วเกิดอัคคีภัยเกิดขึ้น อุปกรณ์เหล่านี้ก็ต้องมีไว้ในถนนนะคะ แล้วก็ ประเทศเรานะคะ ในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการบ้านเราให้มากที่สุด สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเพิ่มก็คือมาตรการการป้องกันความปลอดภัย เรื่องของการมี พวกกล้องวงจรปิดต่างๆ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการการันตีให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขานะคะอาจจะเกิดการฉกชิงวิ่งราวต่างๆ มันก็เป็นจุดที่สามารถมาตรวจสอบในส่วนของอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไว้ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะวิธีที่สี่ทางด้านวัฒนธรรมนะคะทางด้านวัฒนธรรมเองก็มีอยู่สองข้อนะคะเลือกทำอย่างน้อยหนึ่งข้อตรงนี้นะคะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะมีเรื่องของการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านนะคะอย่างอันนี้นะคะขนมนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ขนมอะไรคะตรงกลางเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้เป็นขนมปอดควายนะคะ ขนมปอดควายนะคะจากบ้านอาจารย์เอกนะคะถนนคนเดินนะคะขนมถนนคนเดินรื่นรมนะคะ อันนี้นะคะเป็นเป็นขนมขึ้นชื่อของทางบ้านอาจารย์เอกชัยนะคะที่ตรังนะคะถ้าใครไปนะคะก็สามารถไปลองชิมได้ว่าเอ๊ะมันแตกต่างนะคะจากทางพื้นที่บ้านเราหรือเปล่านะคะ อ่านะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะในส่วนของการแต่งกายประจำถิ่นนะคะหลายๆที่ก็มีการแต่งกายประจำถิ่นแล้วก็มีการแสดงวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ในส่วนของการทำเขาเรียกว่าจุดเช็คอินจุดแนะนำการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่เห็นมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลยนั้นนะคะอย่างอันนี้นะคะที่ธงชาติตรงนี้นะคะ มีใครเคยไปโซนภาคใต้ไหมคะ ไม่เลยนะคะอันนี้นะคะเป็นตลาดศาลเจ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเขาก็จะมีกิมมิคต่างๆนะคะในแต่ละรอบของ ปีนั้นๆนะคะว่าเขาอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาใช้บริการที่พื้นที่ของเขาเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็จะหาวิธีการอย่างถ้าเป็นฤดูฝนเขาก็จะมีตุ๊กตาไล่ฝนนะคะแขวนไว้นะคะบนถนนเส้นถนนของเขาเลยเพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะในเรื่องของอาหารพื้นบ้านนะคะก็จะมีอย่างในส่วนของ อ่าพวก โอเอ๋วต่างๆนะคะที่อยู่ในส่วนของถนนคนเดินภูเก็ตนะคะหาดใหญ่นะคะอันนี้ก็มีการ แสดงการจัดทำต่างๆนะคะในเรื่องของตัวอาหารประจำถิ่นหรือเรื่องของการแต่งกายประจำถิ่นต่างๆเรื่องของวัฒนธรรมนะคะที่จะแสดงให้ดูนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นหลักการการประเมินนะคะก็อย่างที่กล่าวมานะคะอันนี้ก็ไม่ลงรายละเอียดนะคะในส่วนของอาหารริมหาดวิถีนะคะสามารถที่จะดูรายละเอียดข้อมูลนะคะเพิ่มเติมจากในส่วนของเว็บไซต์สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำได้รวมถึงข้อมูลอื่นๆทางด้านงานสุขาภิบาลอาหารนะคะ หิวข้าวกันหรือยังคะ หิวนะคะวิทยากรก็เร่งมากเหมือนกันนะคะ อ่ะนะคะก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะคะ โอ้เห็นโลโก้นะคะโอ้นะคะอันนี้นะคะเป็นวิถีทางด้านวัฒนธรรมเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะคะ อันนี้คิดว่าที่ไหนเขากำลังทำกิมมิคใหม่ไหมคะสีสีเป็นสีรุ้ง อ๋อใครใครตอบให้ทิปนะคะ <laughs> ใครใครตอบถูกนะคะใครตอบถูกนะคะ ใครตอบถูกนะคะให้ไปเลย ให้ไปเลย สามร้อยคะแนนได้ไหมคะอาจารย์หลิว จะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะในการมองหาว่าเอ๊ะ